สวัสดีค่ะ สารพันสาระน่ารู้สำหรับคลิปนี้เราจะมาพูดถึงการช่วยตัวเองถือเป็นเรื่องผิดปกติหรือเปล่านะ
갑자기 내게 나타나준 너.
หากจะว่ากันตามตรงแล้ว การช่วยตัวเองนั้นถือเป็นเรื่องที่ธรรมชาติ และเป็นวิธีที่ปลอดภัยที่สุดในการปลดปล่อยอารมณ์ทางเพศ ทั้งกับผู้หญิงและผู้ชาย โดยไม่ทำให้เกิดความเสี่ยงต่อการเกิดโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ หรือความเสี่ยงในการบาดเจ็บทางกายภาพ แต่อย่างไรก็ตาม การช่วยตัวเองนั้นอาจจะนำมาซึ่งความรู้สึกผิด และความรู้สึกอับอายได้ เพราะวัฒนธรรม ศาสนา หรือความเชื่อบางอย่าง ถือว่าการช่วยตัวเองนั้นเป็นเรื่องที่ผิดปกติ เป็นสิ่งที่ผิดปกติ และไม่สมควรทำ ผิดศีลธรรม และถือว่าการช่วยตัวเองนั้นเป็นเรื่องที่น่าอับอายและสกปรกอย่างยิ่ง แม้ว่าในปัจจุบันจะมีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ออกมามากมายว่าการช่วยตัวเองนั้นเป็นเรื่องที่ปกติ แถมยังมีประโยชน์ต่อสุขภาพอีกด้วย แต่ความเชื่อที่ว่าการช่วยตัวเองนั้นผิดปกติ อันตรายและไม่สมควรทำ ก็ได้ฝังลึกลงไปในจิตใจของคนส่วนใหญ่เรียบร้อยแล้วล่ะ ซึ่งในความเป็นจริง การช่วยตัวเองนั้นถือเป็นเรื่องที่ปกติมากๆเลย มีคู่รักหลายๆคู่ก็ใช้การช่วยตัวเองนี้ เพื่อเป็นเครื่องมือในการเพิ่มรสชาติของเซ็กส์และเป็นแนวทางบอกคนรักว่าต้องทำอย่างไร ตัวเราและตัวเขาถึงจะมีความสุขและรู้สึกดี ทำให้การมีเพศสัมพันธ์เป็นไปได้ด้วยดี และสร้างความพึงพอใจร่วมกันกับทั้งสองฝ่ายมากยิ่งขึ้น ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมค่ะ และฝากกดติดตามช่องของเราด้วย กลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้ามาดูกันว่าจะมีสาระดีๆอะไรมาฝากค่ะ
Won't you call me when you get this? Yeah. 도도한 두 눈에 매력적인 입술 네가 내게 말을 걸 때마다 내 기분은 higher. Girl, what's your desire? 네 심.